สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงยาจะมาแนะนำวิธี ทำให้ ต้นอ่อนจากหัวบัวเนี่ยนะครับ ต้นอ่อนที่ว่าเขาแตกจากหัวเนี่ยนะครับ สลัดต้นขึ้นมาจากหัวนะครับ นี่ เขาจะมีราก จะเห็นรากอยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ นี่นะครับหัวบัว ก็นี่ เดี๋ยวลุงยาจะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเร่งให้ต้นเขาสลัดออกจาก หัวไวๆนะครับนี่นะครับ เราก็จะเห็นรากเขาเพิ่งจะโผล่มาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะฝังลงไปในดินนะครับ อันนี้ประมาณต้นอ่อนประมาณ 5-6 ถึง 6 ต้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้เขาสลัดออกมาเนาะ นี่อุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นดิน เหนียวนะครับที่เรานวดจนเหนียวแล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นขันหรืออะไรก็ได้ที่สะดวกนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาหัวบัวนี่นะครับ ฝังลงไปเนาะ นี่นะครับ ฝังลงไป ให้หัวเขาก็เสมอกับดินเลยนะครับแล้วก็เอาดินปิดส่วนหัวให้หมดนะครับให้เหลือแต่ ตายอดเขานะครับ นี่นะครับ หนึ่งกระถางเราก็สามารถจะ ฝังหัวบัวได้หลายๆหัวนะครับ นี่นะครับ ก็ฝังลงไปเนาะ นี่นะครับ ก็จะเห็นยอดอ่อนเขาประมาณ 3-4 ต้นนะครับ ช่วงนี้จะสาหร่ายตะไคร่น้ำจะเยอะนะครับ ก็ ทำความสะอาดให้ ไม่มีสาหร่ายนะครับแล้วเราก็ฝังลงไป ให้ยอดเขาโผล่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อทำให้ ต้นอ่อนเขาสลัดหัว สลัดต้นออกมาจากหัวนะครับ เราฝังลงไปในดินเนี่ยนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นต้นอ่อนแล้วก็รากเขานะครับ เราก็ฝังลงไปในดิน นี่นะครับ เราจะเห็นรากเขาออกมาจากต้นอ่อนนะครับแต่เขายังไม่สลัดนะครับ เราต้องฝังลงไปในดินอีกประมาณสัก15 วันนะครับหรือถึง1 เดือน รากเขาจะออกจะมาจากโคนแล้วก็ สลัดต้นอ่อนขึ้นมานะครับ เราจึงจะแยกลงไปปลูกได้นี่ประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ก็ฝังเอาไว้6 หัวนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลุงยาเอาไป แช่ลงไปในอ่าง อนุบาลนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นอ่างอนุบาลนะครับ ไว้ในนี้ประมาณ 20 ถึง 1 เดือนนะครับเราก็จะนำขึ้นมา แยกต้นอ่อนได้นะครับเราไปดู อ่างที่ว่าเราสามารถแยกต้นอ่อนได้แล้วนะครับ นี่อ่างนี้นะครับที่ลุงยา อนุบาลไว้ ได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแยกต้นอ่อน นี่นะเพื่อน ก็ เยอะแยะ พันกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรายาวไปแกะ นี่นะครับ เห็นไหมเนาะ ที่ลุงยาชำไว้ ได้ประมาณ1 เดือนนะครับ เราจะเห็นรากเขาเยอะเลยนี่นะครับ นี่ เราก็ ล้างดินออกเขาเลยนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะงัด ออกมาทั้ง ล้างดินเลยนะครับ นี่ <laughs> ลุงยางัดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเห็นรากเขาข้างล่างเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวลุงยาก็ล้างดินเลยนะครับ นี่ <laughs> ก็จะเห็นต้นอ่อนเขาเยอะเลยครับ ก็ได้ประมาณ50ต้นนะครับ กระถางนี้มีอยู่ประมาณ7หัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้หัวนี้เราก็จะ มาเอาไปฝังในดินต่อนะครับ เพื่อให้เขา แตกต้นอ่อนขึ้นมาใหม่เนาะ ส่วนนี้ต้น ที่ลุงยาแกะจากหัวเมื่อกี้นะครับ ลุงยาก็จะ ปลูกใน อ่างเพาะชำนะครับนี่นะ นี่นะครับเดี๋ยว ก็เป็นดินเหนียวที่เราเตรียมมาแล้วนะครับ นี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ นะครับ ให้ปลายยอดเขาโผล่ขึ้นมา เหนือดินนะครับ อย่าฝังไว้ลึกเพราะไม่งั้นปลายยอดจะเน่าเนาะ เดี๋ยวลุงยาจะ นำลงไป แช่ในน้ำนะครับ ระยะเวลาก็ ถ้าอากาศไม่หนาวเขาก็จะ ประมาณเดือนครึ่งก็จะออกดอกนะครับ แต่ถ้าอากาศหนาว หนาวเย็นแล้วก็สลับร้อนเขาก็จะลงหัวต่อนะครับ
色の消えた街で。